สวัสดีค่ะ จะได้ยินเสียงปะ
น่า
ค่ะ อยู่ช่องไข่มุกกินเที่ยวอีกแล้ว
ไปเที่ยวอีกแล้ว
วันนี้นะคะเราจะไปที่ soneva kiri นะคะ ซึ่งจะอยู่อ่าอยู่อยู่อยู่ในเกาะกูดใช่ไหม แต่ว่ามันจะเป็นโซนที่แบบ private เพราะว่าเขาอะซื้อเหมือนซื้อเป็นโซนเป็นโซนหนึ่งของเกาะกูดอะไว้แบบเหมือนเป็นที่พักของลูกค้าส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นเกาะส่วนตัวก็ได้ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราเช็คอินอยู่นะคะ
เขา
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินส่วนตัวด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินนะคะ อันนี้คือเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินส่วนตัวที่เราจะนั่งไปนะคะ มีแปดที่นั่ง เราก็แปดคนพอดี แล้วเราก็อีกหนึ่งชั่วโมงไปเจอกันที่โซน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ชั่วโมงยี่สิบนาที
อีกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีไปเจอกันที่เกาะไม้ขี่ เกาะไม้ชี้ เออ เกาะไม้ชี้นะคะเป็นเกาะที่แบบมันมีแค่แบบเอาเครื่องบินไปลงเฉยๆไม่ได้มีอะไรนะคะ
เขาไม่ซี โอเค
แล้วก็ ในขณะที่แบบเรากลัวที่แบบว่าเครื่องบินกำลังขึ้นใช่ไหม เพราะมันลำเล็กแต่มีคน มีคนกำลังนั่งสบายดูหนัง ไม่สนใจอะไรเลย มีคนหลับตลอดทาง เกาะไม้สี เกาะไม้สีใช่ปะ ตอนนี้เราถึงเกาะไม้ซีแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งลงเครื่องบินลงมาเมื่อกี้ แล้วก็อยู่ในเกาะที่แบบว่า อ่า เหมือนเขาซื้อไว้สำหรับแบบเอาเครื่องบินของ soneva เนี่ยมาลงโดยเฉพาะเลย แล้วก็ภายในเกาะเนี้ยก็จะไม่มีใครยกเว้นคนที่มา soneva นะคะ ถึงแล้ว ค่ะ เรากำลังนั่งรถกอล์ฟไปขึ้นเรือ เพื่อจะออกจากเกาะไม้ เกาะไม้ที่ไปที่ soneva kiri เราจะนั่งเรือ นั่งเรือนี้ไป ไปกัน โอ้เรือใหญ่อยู่นะ เราอยู่ท่าเรือ เดี๋ยวเราจะรอ ให้พี่เขานะคะฮิสพี่ฮิสเลอร์ค่ะ พาไปเดินชมรีสอร์ทนะคะ พาไปเดินชมวิลล่าอะไม่ใช่รีสอร์ท จริงๆอันนี้เราต้องถอดรองเท้าแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยว ตรงนี้มันร้อนนะ เดี๋ยวรอเขาด้านใน นี่เขาจะมีธรรมชาติ ไอ้แบบว่า เหมือนแบบ ที่ตรงทางเดินเขาก็จะพยายามทำให้เป็นต้นไม้เพื่อให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็ อ่ารอบๆเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ต้นไม้เลยเพราะว่าเขาพยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ก็เราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติเวลาเรามาพักผ่อนจริงๆนะคะ ห้องช็อกโกแลต ห้องช็อกโกแลตอยู่ด้านนี้ค่ะ เขามีช็อกโกแลตให้กินไม่อั้นเลยนะคะ ก็คือกินได้ทั้งวันเลย สำหรับสายช็อกโกแลตนี่ต้องโดนมากจริง ตอนนี้เรามาอ่าตรงที่เขา เป็นโซนที่เขาเป็นแบบ tea time นะคะ ก็คือมากินไอศกรีมแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เขาก็มีให้ไม่อั้นเลย จะอยู่นี่เนาะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นหอดูดาวนะคะ เราสามารถขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะไปส่องกล้องดูดาวได้ ก็ตอนกลางคืนแล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปด้านนู้นแล้วก็ไปส่องกล้องดูดาวได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบดาวอย่างเช่นมุกอย่างเงี้ย มุกแบบชอบอะไรเกี่ยวกับดวงดาวเงี้ย มุกก็จะชอบอะไรแบบนี้นะคะ นี่เราเข้ามาในห้องช็อกโกแลตแล้วนะคะ ที่เขามีช็อกโกแลตให้โดยที่ไม่อั้นเลยนะคะ ก็อ่าถ้าเราสั่งไอศกรีมนะคะ เราก็สั่งกับพนักงานได้เลยแล้ว อ่า ตรงนี้จะเป็นโซนช็อกโกแลตนะคะ เขามีเยอะมากเลยดูสิมีผักมีมาการองด้วย มีเยอะมากจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปตักกันก่อนดีกว่า นี่โมก็ตักของโมเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ก็กินไม่หมดหรอกวันนี้ก็เดี๋ยวลองอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ในแต่ละวันไปเอานะคะ ก็ เดี๋ยวมารีวิวว่าอันไหนอร่อยสุด ถ้าอันไหนกินบ่อยก็อันนั้นอร่อยสุด <laughs> ไปรับประทานกันดีกว่า
ไปข้างหน้าถอยหลัง
ตอนนี้เรากำลังจะไปห้องเด็กนะคะ
ไปค่ะน้องเดี๋ยวยังไงขับตามเอเตอร์นะคะ
ก็เดี๋ยวจะพาไป เอสเตอร์เขาจะพาไปทัวร์ก่อนนะคะ
นะคะขออนุญาตออกรถนะคะ
ก็เราเอาเขามาค่ะเพราะว่าเรากิน <laughs> ตะกะตะกาม เราต้องหลุดก่อน กินเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราจะมาอีก
เอาใจน้องพัดก่อนเลย
ไปดู kids room กันค่ะ โอ้ยติดติดค่ะ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วนะคะดู เราไม่ได้ใส่รองเท้าแล้ว เพราะว่า เราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงนะคะ ระวังนะคะ เฮ้ยมุมนี้สวยจังเลยอ่ะ เหมือนเป็นแบบน้ำตกน้ำตกอะไรอย่างงี้ปะ สวยเนาะ
อืม
ว้าว ดูดีมากเลย ดูมุมนู้น
ก็ดี
ดูมุมนี้ โอ้ยอย่างนี้น้องพัดก็ชอบเลยอะเด็ก
อืม
ยังครับ ยังไม่เคยแบบอยู่คนเดียว
นี่ค่ะ อันนี้
เราจะไม่ที่ไหน
มันจาก จาก
อืม
รูมนี่คือ
ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
ใครบอกจะไปโรงเรียน
ได้เสร็จยัง
อัดไม่ทันหรอก
<laughs> อ่า
เล่นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเย็นนี้มาส่ง
เป็นเด็ก เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใหม่
ไม่ไปจริงเหรอลูก
<laughs> ตอนนี้เริ่มอยากเล่นห้องเด็กแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวค่อยทิ้งพัดไว้ที่ห้องแล้วเรามาเล่นกัน
โอ้ไป เดี๋ยวกลับมาใหม่นะบ๊ายบายพี่ก่อน
พัดสกิปบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวมาใหม่นะคะเดี๋ยวมาใหม่ขอบคุณนะ
มองยังมองของเล่น
ไปบนห้องเรียนมาตั้งนาน
ไม่รู้เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร
ไม่ยังไม่บอก ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวเราไปนั่งทัวร์รอบเกาะนะคะ ก็ เดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งนะว่า soneva เนี่ยมันอยู่ในเกาะกูดนะคะ แต่ว่ามันเป็นโซนโซนหนึ่งของเกาะกูดที่แบบ ที่แบบเจ้าของชาวต่างชาติเขาสองคนใช่ไหมที่เป็นแฟนกัน
อืม
แล้วเขาก็มาเขาก็มาซื้อไว้เหมือนเป็นที่ส่วนตัวของเขา
ใช่เหมือนกัน
แล้วเขาก็สร้างมาเป็น soneva kiri นะคะ ก็ อ่ามันเขาจะทำให้มันเหมือนเป็นแบบประเทศประเทศหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็จะปรับเป็นพอเราเข้ามาถึง soneva soneva โซนโซน soneva ใช่ไหมเขาก็จะปรับเวลาขึ้นไปอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดสมมติว่าตอนเนี้ยบ่ายสองยี่สิบใช่ไหม ของเวลากรุงเทพประเทศเราธรรมดานะคะ ก็ถ้าเราอยู่ที่ soneva ก็จะเป็นบ่ายสามยี่สิบนะคะ ก็จะเร็วกว่าชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ไปแล้วเข้าไปกันหมด
<laughs> เดี๋ยวเรารีบเดินเดี๋ยวไม่ทัน
อ่าตัวเท่าน้องแมว
ไม่ได้
ถ้าเราออกไปทัวร์แถวน้ำตกอะค่ะน้ำตกคลองเจ้าหรือน้ำตกต่างๆ
ยังไม่
นอกก็จะมีน้องเด็ก
เลย
ตอนนี้เราจะเข้าไปที่วิลล่าของเรานะคะ ก็คือบ้าน ตรงโซนที่เราจองไว้นะคะ อันนี้เราจะอัด ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาถ่ายให้ดูแบบดีๆ สภาพวันนี้ไม่ไหว หน้าเยิ้ม
ต้อนรับค่ะ
นี่โอ้สวยมาก โอ้โซน ตรงนู้นมีสไลเดอร์นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง น่าจะเป็นห้องเด็กเพราะว่ามีสไลเดอร์ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านเป็นหลังส่วนตัวเลย เป็น private มากนะคะ เป็น อันนี้คือเราอยู่โซนเนี้ยก็จะเป็นโซนของเราทีเดียวเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ มุกจะมาถ่าย ให้ดูแต่ละจุดแต่ละจุดเลย เพราะว่าวันนี้คือสภาพไม่ได้นะคะ เพราะว่า คือแบบร้อนมากแล้วเหงื่อก็ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ จะได้เต็มที่กัน
ไปกันไหนแล้วมึง
เราเข้าทางไหนอ่ะ
เปิดห้องนี้ป่ะ
ตรงนี้จะมีสี่ห้องนอน
ห้องนี้คือห้องห้องเรียน
น่ารักนะ ว้าว สวยมากเลย อันนี้คือห้องใหญ่เลยนะ อันนี้น่าจะโซนแบบ
น้ำได้เลยค่ะ
อ่างล้างหน้า อ๋อ อันนี้ที่อาบน้ำนะคะ เมื่อกี้ห้องนอนใช่ไหม อันนี้ห้องแต่งตัว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ เลิศจ้าแม่ ไม่ทันเพื่อน <laughs>
เอ๊ะแล้วตรงนั้นแบบเป็นทางเดินไหมหรือไม่ใช่
โอ้ อันนี้คือที่เราถ่ายมานี่คือห้องเดียวนะ
ก็โป๊ะโป๊ะสิ
เราจะไม่ได้นอนห้องนี้นะคะ เพราะว่าห้องนี้เดี๋ยวเราจะให้ อ่า ครอบครัวที่มีลูกเขานอนนะคะ
ไม่เห็นแน่นอน
เราก็เลยจะถ่ายไปก่อนวันนี้ เดี๋ยวภายนอกเราถ่ายให้ดูพรุ่งนี้นะครับ
ด้านบนจะเป็นห้อง tree house นะคะ
ด้านบนเป็นห้อง Tree House
จะเป็นห้องนอนเด็ก ก็คือเอาใจเด็กๆ
อืม
ตื่นเช้ามา
จะได้ไม่ต้องกับลูกด้วยเออดี
อุ๊ย สไลเดอร์
สไลด์ลงได้เลยค่ะ
อ่ะ
เราจะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำ
สรุป สรุปเราห้องนี้แล้วใช่ป่ะจะได้วางแว่นวางของ
ว้าว
ก็จะเป็นห้องที่มี bunk bed แล้วก็ตื่นมานะคะ เปิดประตูปุ๊บเด็กๆสามารถ ลงทาง water slide ได้เลย ไม่ต้องลงบันได
ห้องนี้ติดกับสไลเดอร์นะคะ สไลด์ลงไปได้เลย
อันนี้คือปิดเปิดน้ำเหรอ
เป็นห้องน้องพัด ตื่นแล้วสไลด์ลงไปได้เลย ห้องน้องพัด เชื่อมกันหมดเลย อันนี้เป็นโซนส่วนกลางก็นั่งปาร์ตี้กันอยู่ตรงนี้นะคะ ปาร์ตี้
ที่ไว้ให้แล้วก็มีกระเป๋าที่นอนไว้ให้ด้วยก็นั่งได้ปาร์ตี้
โอ้ มีฟิตเนสด้วยนะคะ นี่ห้องฟิตเนส
ถ้าแนะนำแนะนำคุณแม่นอนห้องนี้จะสะดวกกว่า ใช่ค่ะ
อ่าได้แม่นอนห้องนี้นะ
ห้องน้ำมาจะได้ง่าย ใช่
ใช่ค่ะไม่ไม่
ไอ้ไอ้หวยมันบอกเสียสละนอนนอนห้อง master ให้ รู้สึกเป็นพระคุณมากเลย
ห้องนี้อยู่ห้องหน้าสระว่ายน้ำเลย
อ่า
อยู่ห้องข้างล่าง อยู่หน้าสระว่ายน้ำเลย
ห้องด้านบน
น้องพัดนอนแล้วนะ น้องพัดจะนอนแล้วนะ
น้องพัดจับจอง
น้องพัดจะนอนแล้ว
ไปต่อไปต่อห้องต่อไปเลยมั้ย
ไปสองห้องต่อไป เรายังมีทัวร์หลายห้องนะกี้เรายังไม่ได้จบแค่ห้องนี้นะ
ไม่จบปะ
ไป ไปดูห้องน้ำสักแป๊บ โอ้เขามีแยกอ่างล้างหน้า มีแยกอ่าห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องทำธุระถ่ายเบาถ่ายหนักถ่ายเบา
หนูจะนอนพักก่อนไหมคะลูก
แล้วข้างหลังนั้นจะเป็นห้องนอนหรือว่า
อ๋อด้านหลังจะเป็นอ่าโซนห้องครัวห้องซาวน่าค่ะแล้วก็เป็นห้องของ
อ๋อ
butler ค่ะ
อ๋อ
ก็ถ้า
อ๋อ
ด้านหลังจะเป็นห้องซาวน่าแล้วก็ห้อง butler
villa owner มานะคะเจ้าของบ้านมา เราจะเปิดโซนตรงนั้นใช่ค่ะแต่ตอนนี้เราปิดไว้เพราะว่ามีของใช่มีของของ villa owner เจ้าของบ้าน
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้
อ๋อ มุมนี้ดีว่ะ มุมนี้ดีมากเลย
ได้ค่ะเขาก็มีค่ะ
นี่แล้วที่ไหนส่วนกลาง
สปาสามารถจองล่วงหน้าได้นะคะเดี๋ยวทางสปาเขาจะส่งโปรโมชั่นเรามีโปรโมชั่นได้เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะคะเราเรามีสปาเอ่อช่วงนี้นะคะจะมีส่วนลด
มีห้องนั่งเล่นอยู่ด้านบนไปดู
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่เรามาถึงนับตั้งแต่ที่เรามา
ประตูของเรา
โอ้ไม่ให้คิดตัดสินใจเลย
นั่นน่ะสิคะเอเซอร์ก็
แล้วต้องใช้วันไหนอ่ะ
โซนนู้นน่าจะแบบนั่งเล่นชิลๆถ่ายรูป ห้องกว้างมาก
นี่ห้องทีวีเหรอ
ค่ะ
แล้วไม่ทีวีมันไม่เห็น
เอาตรงๆเลยนะ
ห้องกิจกรรม ห้องนั่งเล่นกันสำหรับแบบไม่ใช่เอาดอ
อ๋อต้องแบบพวก
บ้าน
บอร์ดเกม
บ้านหลังเนี้ยนอนได้ประมาณห้าคน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องนอนของเรานะคะ ที่เราจะนอน เพราะว่าห้องอื่นก็ที่เราไปไล่ดูเมื่อกี้เป็นห้องของคนอื่นนะ <laughs> ก็คือเป็นบ้านแต่ละห้องแต่ละห้องอ่ะ
อืมแต่ว่ามันจริงมันไม่ต้องวิวทะเลก็ได้นะวิวเงี้ยสวยกว่าอีกนะสวยกว่าวิวทะเล
ไหนเข้าห้องเรา เออเนี่ย ก็คือเราของเราอ่ะมีระเบียงตรงนี้ด้วยเว้ย แล้วก็ข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำ มีระเบียงแบบมีแบบวิวแบบต้นไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีทะเลอยู่ด้านนู้น
อืมไม่จำเป็นต้องวิวทะเลนะ
อ๋อ มันมีประตูเปิดออกมาจากข้างนอกด้วยอะ เราไม่ได้เปิดประตูออกมา เข้าจากประตูด้านนี้ <laughs> เข้าเข้าจากประตูด้านระเบียง ไป นำเสนอสิคะ
หีบ
<laughs> หีบ
แต่ว่าทุกคนก็คิดว่ามันคือหีบซึ่งจริงๆมันก็คืออ้าว
มั่วแล้ว
เอ้ยมัน
มันคืออะไร
ไม่ใช่หีบหรือว่ามันคือหีบวะอ้าว
มันไม่ใช่ มันแค่เป็นที่วางของไม่ใช่หรอ
อ๋อ นี่
อ๋อ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือทีวี
โอ้ยจริงเหรอ
อืม
เพิ่งรู้เนี่ย เออเจ๋งว่ะ แล้วเราก็นอนดูทีวีอย่างงี้ได้อย่างงี้ แล้วมันก็ปิดลงเป็นกระเป๋าเลยอ่ะ
ใช่
เออเจ๋งดีเว้ย
อ๋อมันไม่ใช่กระหีบมันคือกระเป๋า
ใช่ อันนี้ก็เหมือนห้องข้างล่างเลยอะค่ะ ห้องแบบ เหมือนห้องข้างล่างที่ติดกับแม่น้ำ เอ้ยที่ติดกับสระว่ายน้ำ เดี๋ยวไปถ่ายมุมสวยๆให้ดู โอเคเราเรากำลังจะมากินข้าวนะคะ เมื่อกี้เราเล่นน้ำกันเสร็จแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตหมด
อืมอืม
ตอนนี้มากินข้าวตรงอ่าห้องอาหารของเขาใช่ไหมร้านอาหารของเขา
ใช่
ก็จะเป็นโซนแบบ โดยเฉพาะนะคะ ของ soneva เลย นี่ดูดูบรรยากาศเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นร้านแบบสำหรับแบบให้เราไปซื้อของ กลับบ้านหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราแบบลืมเอามาหรือว่าเราอยากใส่เพิ่มอย่างเงี้ย เขาก็มีขายเช่นกัน แล้วก็ห้องอาหารของเขาก็จะติดบีช ก็จะติดทะเลนะคะ โอเคเดี๋ยว วันนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะอัดอีกคลิปหนึ่งนะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ
อ๋อ เราต้องเราต้องแยกของหวานของคาวแล้วเริ่มเยอะไป
ได้แล้วนะตอนนี้ ได้แล้วนะตอนนี้ก็ไฟดับ เราก็กินข้าวใต้แสงเทียนไปสิจ๊ะ
ต้อง
รออะไรล่ะจ๊ะ